ในแบบของเราวันนี้นะครับเป็นตัว Toyota Vios นะครับซึ่งความต้องการของลูกค้านะครับต้องการให้โหลดลงมา หนึ่ง นิ้วนะครับเนื่องจากว่าของเดิมนะครับของตัวติดรถเนี่ยแมวเข้าไปได้เลยเพื่อนๆทางร้านจึงจัดนะครับโช้คสตัดปรับเกลียวนะครับยี่ห้อ Silver นะครับรุ่น Nano Max One นะครับด้วยงบประมาณนะครับไม่บานปลายนะครับราคากลางๆนะครับตรงนี้ปรับ สามสิบ ระดับนะครับรับประกัน หนึ่ง ปีนะครับแหมช่างของผมนะครับก็ค่อนข้างจะละเอียดถี่ถ้วนนะครับเพื่อนๆดูนะครับก็แกะไปนะครับค่อยๆทำงานไปทีละขั้นทีละตอนนะครับตรงนี้หายห่วงสบายใจได้เลยนะครับแต่แป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโช้คสตัดปรับเกลียวนะครับปรับ สามสิบ ระดับครับนุ่มแข็งนะครับตรงนี้นะครับรับประกัน หนึ่ง ปีนะฮะโหลดได้สูงสุดนะครับอยู่ประมาณ สอง นิ้วนะครับเพื่อนๆตัวยี่ห้อนะครับแบรนด์ Silver Nano Max One นะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับของทางร้านเวลาทำช่วงล่างนะครับติดตั้งโช้คสตัดหรืออะไรก็แล้วแต่กับช่วงล่างต้องมีการตั้งศูนย์ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับจัดทรงเรียบร้อยนะครับโหลดลงมานะครับหน้า หนึ่ง นิ้วนะครับหลัง หนึ่ง นิ้วนะครับจากของเดิมนะครับลูกค้าบอกแมวดิ้นตายนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับติดต่อได้ที่ ที ดับเบิลยู ออโต้ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สอง เก้า เก้า หนึ่ง ห้า เก้า นะครับอยู่ตรงบางนานี่เอง